คิดจะเติมเกมต้องร้านนี้เลยครับ Pay to Win Top Up ครับ เพราะว่ามีเกมให้เลือกเติมมากมาย แล้วก็ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ แล้วก็ถ้าอยาก support ผมง่ายๆ ด้วยการเติมเกมก็แค่กดเข้าไปที่ร้าน Pay to Win Top Up นะครับ แล้วก็กดเลือกเกมที่อยากเติมได้เลย และใส่โค้ด MTRY แค่นี้ก็ถือว่าได้ support ผมแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนมาอีกแล้วครับ patch TFT นะครับ patch 14.13 ครับผม ก็ patch นี้น่าจะเป็น patch ท้ายๆแล้วนะครับของเซตนี้เนาะก็มาดูกันนะครับว่าปรับอะไรบ้าง System ครับ Prismatic Orb นะครับ Are more likely to drop These are still very very rare นะครับ Golden Item Remover or existing item remover on the player's bench become reforger. If a player would gain a new item remover, they are instead reforger. อ๋อ ก็คือถ้าคุณได้ Golden Remover มาซ้ำมันจะกลายเป็น Reforge นะครับ ก็ดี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 ทำให้แบบสมมติว่าคุณหยิบ Augment ที่เป็น Golden Reforge มา เอ้ย Golden Remover มาแล้วคุณมี Encounter ไม่ดิ ถ้าคุณมี Encounter Malphite ที่เด้งไอเทม แล้วคุณก็ยังสามารถหยิบ Golden Remover ได้เพราะว่ามันได้ Reforge ในกรณีที่คุณต้องการ Reforge จริง ๆ หรือว่าคุณต้องการไอเทม component หนึ่งชิ้นอะไรงั้นนะครับ Trait นะครับ Fade nerf นะ สมควรนะครับ Fade nerf ไปแล้ว Ink Shadow buff ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ Sniper buff เพราะว่าหายไปเลยนะ แอดหายไปเลยก็ buff ขึ้นมาหน่อย ไม่น่ามีอะไรเยอะเนี่ย แชมป์ข้ามมา4 cost เหลือ1ถึง2 cost อะไรไม่มีเลยนะครับ4 cost ไคสา buff attack speed ขึ้นมา 0.05 นะ ก็ตีเร็วขึ้นนิดนึง แล้วก็ไอเทมครับ Curse Blade Disable ครับ Luden Tempest buff Polar Claws buff Rapid Fire Cannon buff นะครับ ก็ buff ไอเทม Artifact แล้วก็ Curse Blade Curse Blade เอากลับไป Disable เหมือนเดิมแล้ว Augment ครับ Silver Ticket ได้3 โกเพิ่มเข้ามา Build Different ได้ buff ครับ Ethereal Blade ของเชนโดน nerf Malchet Malchet ได้ buff นะครับ Story Champion ก็คือการเรนโดน nerf นะ แค่นี้ patch มีแค่นี้ patch มีแค่นี้นะครับ <laughs> patch น้อยจัด patch น้อยจัดเลยน้อง โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาคาดเดา meta กันนะครับว่าแล้ว meta มันจะเป็นประมาณไหนนะ ก็อันนี้คือ meta ณ patch ปัจจุบันนะครับ patch ปัจจุบันก็คือมีเชนมีกาเลน อันนี้ drop ลงแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันโดน nerf ไป ไคสะเนี่ยได้ buff ขึ้นมานะครับ ได้ตีไวขึ้นบวกกับ Ink Shadow ที่ได้ buff ขึ้นมานิดนึง แต่มันไม่ได้ buff 3 Ink อ่ะ ก็อาจจะได้เล่นเห็นไคสะ7 Ink Shadow อะไรเงี้ยอาจจะกลับมามากขึ้นหรือเปล่านะครับ อาจจะพอเล่นได้ดีกว่าเดิม ส่วนซินด้าก็น่าจะ drop ลงไปนะครับ เพราะว่าตัวอาริโดน nerf ตัวเฟดโดน nerf เนาะส่วนแอชเนี่ยน่าจะเด้งขึ้นมาระดับเดียวกับไคสะแล้วนะครับ แอชน่าจะเด้งขึ้นมาแหละ เพราะว่าได้ buff มา sniper ได้ buff ก็อาจจะ สี่ sniper ก็กลับมาเล่นได้อะกลับมา playable กลับมาแบบโอเคขึ้นนะครับ แต่หลักแล้ว meta ไม่น่าเปลี่ยนอะไรเยอะมากมันเป็น patch ที่ meta ไม่เปลี่ยนเยอะแต่ Bard drop แน่นอนเพราะว่าแบบ จริงๆ Bard เป็นตัวที่ใส่ Curse Blade ได้ดีที่สุดแล้วมั้งตอนนี้แต่ว่าหายไปละ Curse Blade ก็ patch หน้า meta น่าจะเหมือนเดิมนะครับ ไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนมาก จะมีซินด้าเนี่ยที่ drop ลง พวก hero augment อะไรก็แบบมันไม่ได้แบบเป็นตัวแบบตัดสิน meta เท่าไหร่อยู่แล้ว นะ รวมๆแล้ว meta patch หน้าคล้ายๆเดิม มีเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้ส่งผลอะไรเยอะมากนะครับ แล้วก็ใน TFT patch ที่จะถึงนี้นะครับ เขาจะเอาสนาม Soul Fighter Arena กลับมาขายใหม่นะครับ กลับมาให้เปิดกาชาใหม่ ก็คือเปิดกาชาแล้วก็เอามาแลกนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้เนี่ยต้องดู ส่วนถ้าใครไม่เคยเห็นเนี่ยผมจะเปิดให้ดูนะครับ ผมบอกเลยว่ามันเป็นสนามที่ผมอยากได้มากที่สุดแล้วตอนนี้แบบโคตรสวย มันสวยแล้วเพลงมันดีด้วยเว้ย <coughs> นี่ดูเอฟเฟกต์ สวยมากอ่ะคือถ้าใครรออยู่นี่แบบต้องโดนเลยอ่ะ ส่วนถ้าใครแบบกำลังแบบอยากได้สนามใหม่ๆที่สวยๆแล้วแบบมันก็ไม่ได้แสบตา ผมแนะนำเลยอันนี้แบบมันดีมากจริงๆว่ะ อันนี้คือสวยจริง นี่ โคตรเท่อะ โคตรเท่อะ เท่มากนะครับ ก็รอเปิดกันได้เลย patch ใหม่นี้นะครับ ก็น่าจะเหมือนเดิมก็คือ mobile จะเข้าช่วงเย็นๆนะครับ ส่วนของ PC ก็เข้าประมาณตีหนึ่งตีสองของวันพฤหัสเนาะ mobile เข้าช่วงเย็นวันพุธนะครับ ก็รอเปิดกันได้ ถ้าใครยังไม่ได้เติมก็ฝากร้าน Pay to Win Top Up นะครับ ฝากไปเติมกันได้ผ่านโค้ดใน description เลยนะครับ หรือว่าจะกดผ่านลิงก์ description เลยก็ได้นะครับ ส่วนถ้าเติมผ่านโค้ดก็ตรงเวลาเติมมันจะมีให้กดให้ใส่โค้ดนะครับ ก็ใส่โค้ดผมไปด้วยแล้วกันนะครับ MTRY นะครับ ถ้าไม่ได้อยาก ถ้าขี้เกียจใส่โค้ดเองก็กดผ่านลิงก์ description ได้เลย เติมได้เลยนะครับ ก็ไหนๆ patch นี้มันก็มีอะไรน้อยแล้วนะครับงั้นเรามาดูตรงนี้ต่อนะครับ เป็นสิ่งที่ผู้พัฒนาได้เรียนรู้จาก Inkborn Fable นะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะอันนี้มันค่อนข้างยาวแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ดูคร่าวๆแล้วกัน ถ้าใครอยากอ่านต่อเต็มๆก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับ ก็หลักๆแล้วเนี่ยเขามองว่าทีมของเซตเนี่ยก็ ถ้า Set10มันคือทีมแบบเป็นงานเพลงเซตเนี้ยเขามองว่ามันคืองาน art นะครับ ก็ตามธีมของมันแหละ แล้วก็พวกตัวละคร 1 บาท ระดับพลังสเกลเขาบอกว่าแบบมันก็แบบเป็นความลำบากอย่างหนึ่งนะที่เราพบเจอในครึ่งแรกของเซตก็คือแบบการทำให้ระดับพลังมันออกมาเหมาะสมอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงแรกก็แบบเล่นแต่3บาท แล้วก็ไปเล่น5บาท ไปเล่น4บาทอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างยากในการ balance ให้มันดี แล้วก็เรามาดูเรื่อง Encounter ดีกว่านะครับ Encounter เนี่ยเขามองว่ามันก็ประสบความสำเร็จนะในเรื่องของการที่ทำให้คนเล่นสนุก คือคนเล่นสนุกแบบรู้สึกว่าแต่ละเกมมันไม่ซ้ำกันแบบยิ่งกว่าเดิมแบบมันแบบมันหลากหลายมากกว่าเดิม แต่ว่าเขาก็มองว่าเนี่ยมันก็คือส่วนใหญ่นะ แต่เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะที่สนุก เพราะว่าบางคนแล้วเนี่ยกลไกเนี้ยมันก็ทำให้เกิดความไม่แน่นอนเว้ยแล้วก็แบบคาดการณ์ไม่ได้ ซึ่งอันเนี้ยมันไม่สนุกแล้วมันรู้สึก unhealthy มากๆอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็อย่างลิเลียอย่างเงี้ยลิเลียมาย้าย augment เงี้ยมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณต้องเล่น portal ที่เป็น Still Water ที่แบบไม่มี augment เลยอ่ะคือบางเกมคุณได้แบบ คุณ stage 2คุณได้ augment ครบหมดเลย3อัน อันนี้คือสนุกเว้ยมันแบบมันคือประสบการณ์ที่แบบหลายคนชื่นชอบแบบว่าแบบโหแบบมาถึง stage 2 augment แม่ง3อันเวอร์มากอะไรเงี้ยแบบสนุก แต่บางเกมที่แบบ stage 4แล้วคุณยังมี augment แค่อันเดียวอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าแบบเกมมันแบบมันน่าเบื่อนะครับมันเหมือนกับเล่น TFT ยุคแรกๆซึ่งมันไม่ควรจะเป็นแล้วอะนะ อย่างราคาอย่างเงี้ยแบบพลิกเกมแบบโอ้โหแบบพลิกเกมเวอร์จัด แล้วก็เนี่ยแม้กระทั่งอะไรง่ายๆ อย่างการได้ component anvil 2ชิ้นก็สามารถพลิกสถานการณ์ได้ ถ้าผู้เล่นไม่ได้อยู่จุดที่วางแผนไว้ หรือจุดที่สามารถใช้ประโยชน์จากไอเทมได้ประมาณนั้น เช่นสมมุติว่าผมหยิบ augment ที่เป็นไอเทมมาแล้ว Encounter แจกไอเทมต่อ ก็คือผมไม่ได้อยากได้ไอเทมแล้วเนอะปะแต่ว่าคนอื่นที่เขาหยิบ Combat Augment หยิบ Econ Augment มาเขาเก็บเลเวลง่ายแล้วอยู่ดี Encounter ก็แจกไอเทมให้เขา เขาก็ได้ไอเทมมาใช้ ส่วนเราที่หยิบไอเทมมาเราไม่ได้อยากได้แล้ว เราก็ได้ไอเทมมาโดยที่แบบ เราก็ต้องยอม slam ไปเพราะว่า ก็มันต้อง slam อ่ะเออแต่ว่าเราไม่ได้อยากได้อ่ะก็คือคนอื่นได้เปรียบกว่าเราแล้วแค่นั้น นะครับ อันนี้ก็ตามนั้นเลยก็ตามที่ผมบ่นอยู่ตลอดเรื่อง Encounter นะครับ ก็ ก็โอเคตรงที่ว่า dev เขาก็ยังเห็นว่ามันก็ยังมีคนที่คิดแบบนี้นะ มันไม่ใช่ทุกคนที่ว่ามองว่า Encounter สนุกนะ เออ เรื่องคุณสมบัติบ้างนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาคุณสมบัติย่อยที่มอบพลังให้ทั้งทีมนั้นถือเป็นอะไรที่เจ๋งมาก เพราะมันทำให้คุณสามารถนำมาขอใส่ใน comp แค่ส่วนหนึ่ง อยากได้ต้านเวทเหรอ ยัด Mythic 2เข้าไปสิ มีช่องเหลือหรอ งั้นใส่อาร์ทูอิสเข้าไป คือเรื่อง trait อะเรื่อง trait ของเซตเนี้ย ผมมองว่า trait มันเป็นอะไรที่แบบมันเอามาเติมยากอะแบบอยู่ดีคุณสมมติว่าคุณเล่น Trickshot อยู่ดีคุณอยากจะเติม Mythic ปะก็ไม่ถูกปะ มันเติม trait กันค่อนข้างยากอะเซตเนี้ยเราสามารถแก้ปัญหาของ Heavenly ได้ส่วนหนึ่ง แต่เนื่องจากโครงสร้างของเซตก็จึงไม่สามารถแก้ปัญหาได้นี้ได้ทันทีได้ทันสำหรับโกซี่ส่งผลให้เคสลินและไอทอกนั้นมีประสบการณ์ที่ลำบากสุดๆในการ carry ตัวเองให้ผ่านช่วงต้นเกม <laughs> ใช่เนี่ยโครงสร้างเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่ามันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเลยเว้ยเซตเนี้ยอย่างที่ผมบอกประจำถ้าใครได้ดู stream นะครับผมก็จะบอกประจำว่าเซตเนี้ยมันพังตั้งแต่โครงสร้างเว้ยมันแบบมัน ก็ดูดิจนจะหมดเซตอ่ะมันก็ยังหาทางที่แบบทางที่มันจะแบบกลับไประดับเทียบเท่ากับเซต10แบบเลเวลเทียบเท่าแบบประสบการณ์การเล่นเทียบเท่ากับเซต10ไม่ได้เพราะว่าตัวโครงสร้างมันสู้ไม่ได้ตั้งแต่แรกเว้ยเซต10โครงสร้างมันดีไงมันโครงสร้างเรื่องแบบเรื่อง headliner เรื่องอะไรแบบเรื่อง trade เรื่องอะไรต่างๆมันทำโครงสร้างเอาไว้ดีมากๆแต่เซตเนี้ยมาทำโครงสร้างไว้แบบโครงสร้างมันแบบมันบางมากอะ จนมันแบบมันจะ balance ยังไงจะปรับตัวนั้นจะ nerf ตัวนี้จะเพิ่ม item อะไรมามันก็ยังทำให้คนได้รู้สึกว่าสนุกเท่าเซต10ไม่ได้เพราะว่าโครงสร้างมันไม่ดีเท่านะครับ ก็แล้วก็การทำให้แชมเปี้ยนเข้าใจง่ายก็ ผมมองว่าเซตนี้แชมเปี้ยนก็ไม่ได้เข้าใจยากนะแชมเปี้ยนค่อนข้างเข้าใจง่ายนะ skill อะไรเงี้ยค่อนข้างเข้าใจง่าย ก็เป็นถือว่าเป็นสิ่งที่โอเค ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเท่าไหร่นะครับก็หลักๆแล้วเรื่อง Encounter แหละก็คือเราคือผมอยากมาดูแค่ว่าเขารู้เรื่องใช่ไหมว่า Encounter แบบมันไม่ใช่ทุกคนที่สนุกจริงๆก็ตามนั้นนะครับก็หวังว่าเซตหน้าจะออกมาดีกว่านี้เซตหน้าจะออกมาสนุกมากกว่านี้นะครับ ก็ต้องรอดูเปิดตัวอีกทีนึงสำหรับเซต12เนาะ ก็น่าจะเปิดตัวช่วงเดือนกรกฎานะครับช่วงแข่ง World นะก็รอดูกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดต patch ใหม่แล้วก็ของใหม่ๆแล้วก็สิ่งที่ได้รู้จากเซตนี้นะครับก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ